รัฐของเรา
อันนั้นหรือเปล่าครับ
คุณหยินอนันต์
คุณหญิงอนันต์
ใช่ค่ะให้เปรียบเทียบคุณหยินอนันต์เนี่ยเป็นเมนูสักหนึ่งเมนูพี่วอคิดว่าเขาควรจะเป็นเมนูอะไรดีคนนี้
กะเพรา
<laughs> เพราะกินได้ทุกวันหรือเปล่า
เพราะว่า
มัน นึกอะไรไม่ออกก็บอกหยินอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่มันเป็นอะไรที่ ปกติเราสั่งมันเหมือนแบบเขา
ค่ะ
เราก็ทำงานเจอกันทุกวันมันก็เป็นกลายเป็นแบบ
ค่ะ
คนสนิทเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไปแล้ว
ที่มันรู้สึกว่าคือง่ายๆว่าเหมือนพี่ยินเนี่ยคือคนที่ทำงานด้วยเจอทุกวันแล้วยังไม่เบื่อก็เหมือนถ้าเป็นอาหารก็คือต้องเป็นสิ่งที่เราอยู่ด้วยแล้วก็ไม่เบื่อ
อืมได้กะเพรางู
กะเพรางู
กะเพรางู
คุณเจอกะเพรางูทุกวัน
งูครับกะเพรางู
เพื่อนคุณชื่อทาซานนะคะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรือว่าน้องคุณชื่อเมาคลี
ไม่ใช่
ไม่น่าจะใช่
ครับ
นะฮะแต่ว่าเป็นกะเพรางู
ครับ
เปรียบเทียบนะครับแล้วใครก็ตามที่นึกอะไรไม่ออก
ครับ
นึกถึงหน้าพี่ยินแนะนำเข้าไลน์แมนแล้วสั่งกะเพรา
ครับ งู
งูนั่นเองนะฮะใช่แต่กะเพราห้ามแต่งูห้ามแผ่ ไม่พูดดีกว่าไม่พูดแฮชแท็กวันนี้จะไม่พูดนะฮะถ้าจะพูดพูดคำว่าแม่แบ้แม่แบ้ได้ไหม
ไม่ไม่โอ้ย ได้ได้ได้
แม่แบ้ได้โอเคนะฮะวันนี้นะครับแฮชแท็ก
ได้
LINEMAN X แม่แบ้